สวัสดีค่ะ อิงค์ วรันธรนะคะ ก็วันนี้นะคะ อิงมีภารกิจที่สำคัญมากๆเลย
ไหนอะเพื่อนอิงอะ
ก็นี่ไงต้องขึ้นไปเอาของข้างบน
โอ้มีอะไรแปลกๆนะเนี่ย
อืมไม่แปลกเลย การที่เรามีสถานที่ที่เราสามารถหลีกหนีจากความวุ่นวาย จากสิ่งที่เราเจอมาในแต่ละวัน ได้อยู่กับตัวเอง สถานที่ที่เหมาะสมกับเรา มันเป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของอิงแล้วล่ะค่ะ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้นี่สิ ก็วันนี้นะคะ อิงมีภารกิจที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คืออิงเนี่ยอยากจะไปดูคอนโดที่หนึ่งนะคะ จริงๆแอบไปดูมาแล้วแหละ แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวเลยค่ะ ทุกคนก็คือคุณพ่อของอิงนะคะ ไม่อนุมัติสักทีนะคะ เดี๋ยวอิงจะรอคุณพ่อนะคะ ว่าจะมาเอาของที่นี่กับเพื่อนนะคะ เนียนๆนะคะทุกคนเนียนๆนะคะเอามาแล้วค่ะพ่อมาแล้วค่ะ อ่า นี่พ่อเองค่ะทุกคน
อ่า
ถึงแล้วค่ะไปพี่เซลมาแล้วค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ ส่วัสดีค่ะ
ไปพ่อไป
อืมคอนโดเพื่อนอิงนี่ก็ใหญ่ดีเนาะไหนอะเพื่อนอิงอะ
ก็นี่ไงต้องขึ้นไปเอาของข้างบนของมันหนัก
เอ้าเหรอไม่ลงมาเหรอ
ใช่
โอ้ เออ คอนโดเพื่อนอิงนี่มันก็ร่มรื่นดีนะเนี่ยแต่ว่าอะไรมีอะไรแปลกๆนะเนี่ย
อืมไม่แปลกเลย ไปไปไปดูตรงนู้นกันดีกว่าพ่อไปไปไปดู
เอ้ย อะไรเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่แปลกร่มรื่นมาก
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยอยากว่ายน้ำเลยอ่ะพ่อ
อะไรเนี่ยมี มีพนักงานเดินตามด้วยเนี่ย
เขาเข้มงวดไงที่เนี่ย อุ้ยพ่อพ่อไปนั่งตรงนั้น
โอ้ยอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ไปนั่งตรงนั้น ไปนั่งตรงนั้น
เชิญนั่งเลยค่ะ
นั่งเลย
เพลงนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนฟิตเนสด้านนู้นเลยนะคะ
ได้ค่ะ อุ้ยพ่อฟิตเนสพ่อชอบพ่อชอบไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย เนี่ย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 
อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนฟิตเนสของทางโครงการเรานะคะ เรามีเตรียมเครื่องเล่นมาหลากหลายเลยค่ะ มีแบ่งเป็นโซนชัดเจนนะคะ ถ้าคุณอิงได้มาออกกำลังกายตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ได้ take view รอบด้านเลยค่ะ
มาเป็นชุด
ไปดูนู่นกันดีกว่าพ่อไปไป เนี่ยพ่อถ้าอิงอยู่นี่นะ เราไม่ต้องจ่ายค่า member ฟิตเนสที่อื่นเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ย ไปดูที่อื่นดีกว่าพ่อไป
ไหนไหนไหนแล้วแล้วแล้วเพื่อนอ่ะ
ไปไปเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ เพื่อนเนี่ยไหนอยู่ไหนเพื่อนอ่ะ
ไปไปดูที่อื่นก่อนไปไป
ฮะ อะไรเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว
และตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของ Co-working space นะคะ ที่ลูกบ้านสามารถเข้ามานั่งทำงานชิลๆ พร้อมยังได้รับบรรยากาศด้านนอกอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของ Co-kitchen กันเลยค่ะ
เฮ้ยสรุปมาดูคอนโดอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่มาหาเพื่อนอุ้ยอุ้ยกินอะไรไม่รู้หอมๆค่ะ
เฮ้ย
ไปดูกันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ
โอ้ พ่อซองออกใหม่เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ทางนิติของเราเนี่ยมีการทำขนมเพื่อมอบให้กับลูกบ้านเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
โอ
ในส่วนของ
้
อือหือ
Co-kitchen เนี่ยลูกบ้านสามารถขึ้นมาทำอาหารได้จริงเลยนะคะ ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ
อืม
Co-working space แล้วก็ Co-kitchen เนี่ยลูกบ้านสามารถติดต่อนิติบุคคลล่วงหน้าเพื่อปิดโซนเป็น private ทำกิจกรรมต่างๆได้เลยค่ะ
โหอย่างนั้นดีเลยค่ะ ถ้าอิงอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ อิงก็สามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โห แต่อย่างนี้น้ำหนักน่าจะขึ้นแย่เลยนะคะเนี่ย
เรามีฟิตเนสนะคะคุณอิง
อ้าวโอเคค่ะ เนี่ยนะทุกโครงการของที่นี่นะเขาจะมีสวนผักให้ด้วยพ่อ อิงชอบมาก ตอนที่อิงมาดูที่อิงมาดู
ใช่ค่ะ ทุกโครงการของที่นี่นะคะ เราจะมีเป็นแปลงผัก Sansiri Backyard นะคะ ที่ทางนิติบุคคลเป็นคนดูแล เพื่อมอบให้กับลูกบ้านด้วยค่ะ
อืม
นู่นนู่นนู่นพ่อไปดูกันไปดูกัน
และห้องนี้นะคะจะเป็นรูปแบบหนึ่งห้องนอนนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่รักความสงบนะคะ ชอบอยู่เงียบๆนั่งคิดงาน ถ้าเป็นคุณอิงเนี่ยน่าจะเหมาะมากๆเลยนะคะ
จริงด้วยค่ะ อิงว่าเนี่ยมุมนี้เนี่ยนะคะ อิงชอบมาก ถ้าอิงได้นั่งคิดงานตรงนี้เนี่ยนะคะ อิงน่าจะคิดได้ทั้งวันเลยค่ะ อิงชอบมากเลย ชอบไหมพ่อ
ชอบก็ดีอืม
<laughs> มีข้างในนะคะ มีห้องนอนด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน อิงว่าพ่อเริ่มชอบแล้วค่ะ เป็นไงพ่อชอบไหมที่นี่ อิงชอบมากเลย
อืม ก็ดีอ่ะอืม
โอ้อิงรู้ว่าพ่อเป็นห่วง แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะ ส่วนกลางก็สวยมากแล้วก็ดีมาก พ่อก็เห็นใช่ไหม
อืม อืม
เดินทางก็สะดวกสบายใกล้ที่ทำงาน เรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ย อิงว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะอย่างที่พ่อเห็นเลยว่ากว่าจะเข้าถึงห้องเนี่ย เราต้องผ่านระบบความปลอดภัยหลายขั้นตอนมากปลอดภัยสุดๆเลยค่ะพ่อ
อืม เราจะไหวเหรอยิ่งช่วงนี้ด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะคุณพ่อ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้ทางแสนสิริเรามีโปรโมชั่นสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ
รอดแล้วเล่า
โอเคยังไงแล้วอย่าลืมกลับบ้านบ้างล่ะ
เย
อ้าว้อ้าวไหนไหนแล้วเพื่อนเราอ่ะ
นี่ไงเพื่อนอิง
อืม ร้ายนะเราเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อิงลืมบอกค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจคอนโดน่าอยู่แบบนี้ของแสนสิรินะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ หนึ่งหกแปดห้า เลยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ